เอาจริงๆโบอะเวลาแบบฟัง sound check อะไรในโรงอะค่ะ มันค่อนข้างจะเล่นกับใจเราประมาณนึงเลยแบบ จังหวะ sound จังหวะเสียง จังหวะอะไรมันแบบมันกระหึ่มอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออมันให้ความ seamless อย่างที่เขาบอกจริงๆค่ะไม่ว่าจะแสงเสียงภาพเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันทำถึงจริงๆ
Digital Sound Check presented by Mu X, The Next Peak.
ใช้รถให้ถูกให้มัน flexible อะค่ะให้มันตรงตามสิ่งที่เราต้องการ ให้มันถูกต้องตามสถานที่อะไรเงี้ยแบบสมมติว่ารถคันนี้เขาเป็นแบบ 4 wheel ก็คือใช้ไปเลยให้เต็มที่อยากขับอะไรก็ขับ แต่ตัวล่าสุดของเขาเนี่ยค่ะ Mu X The Next Peak ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาอย่างที่เขาบอกก็คือช่วงล่างนิ่มมาก smooth มาก ข้างในเก็บของได้เยอะมากพวงมาลัยเป็นแบบออโต้อะไรใดคือเพราะว่าต้องมีนะคะทุกคน